Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปนะคะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้ก๊อฟแก๊ปมาแนวเรียบร้อยนิดนึงค่ะเพราะว่าจะมีนัดสัมภาษณ์กับแม่ชี <laughs> ไม่ใช่ค่ะพี่กิ๊กมายุรินทร์นั่นเองค่ะวันนี้พี่กิ๊กค่ะจะมาทำอาหารให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะคะแล้วก็มาสอนเรื่องธรรมะกับพวกเรา <laughs> ไม่ใช่สัมภาษณ์สนุกสนุกค่ะตามไปสัมภาษณ์พี่กิ๊กมายุรินทร์ตอนนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราก็เชิญไปพบกับคนสวยสายธรรมกันเลย
สวัสดีค่ะพี่กิ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะ สบายดีนะคะ
สบายดีค่ะพี่กิ๊กมายุรินทร์ทำไมถึงยังหน้าเด็กเหมือนเดิมคะ
ก็ช่วงนี้มีเวลาค่ะ ก็ปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านเยอะมากทำบ้านให้เป็นวัดทุกวัน
วันนี้มาเยือนรายการอลหม่านจานใหม่มาทำอาหารด้วยทำไปให้ที่ไหนคะวันนี้
วันนี้เรามาทำตัวให้เป็นประโยชน์ค่ะ มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลนะคะทำอาหารกล่องไปให้กับทางโรงพยาบาลภูมิพลค่ะ นี่เลย
ทำเมนูอะไรคะพี่กิ๊กขา
วันนี้ก็มีพะแนงหมู แล้วก็มียำกุนเชียง
ทำเองหรือเปล่าคะ ทำอันนั้น
คือจริงๆอ่ะทำเองแต่หมายถึงว่าเราอาจจะไม่เป็นคนลงมือทำเต็มที่เราเป็นฝ่ายแบบสนับสนุน
ค่ะ ช่วยกัน ช่วยกัน
ใช่ค่ะ
แล้วคิดว่าเมื่อบุคลากรทางการแพทย์ได้รับประทานฝีมือของพี่กิ๊กเข้าไปจะเป็นอย่างไรคะปฏิกิริยาอาการ
พี่กิ๊กมั่นใจค่ะว่าทุกคนจะมีความสุขมากอร่อยหรือเปล่าอันนี้ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะอร่อยพลังแห่งความเมตตาในขณะที่เราทำไปแล้วก็
ใส่ใจไปด้วย
ปรารถนาให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านรับประทานและสุขภาพแข็งแรงสุขกายสุขใจและปลอดภัยค่ะนี่
แสดงว่าวันนี้มาออกรายการอลหม่านจานใหม่นอกจากจะได้แสดงฝีมือแล้วใช้ใจแล้วก็ยังส่งใจให้บุคลากรทางการแพทย์ด้วย
ค่ะสู้ๆเต็มที่เลยอยู่บ้านปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเราก็ส่งบุญส่งกุศลให้กับบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ด่านหน้าจิตอาสาทุกคนนะคะที่ลงไปช่วยเหลือช่วงวิกฤตช่วงนี้เราได้เห็นน้ำใจของคนไทยมากมายจริงๆเนาะคนไทยรักกันแล้วก็ไม่ทิ้งกันจริงๆค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าค่ะพักตามติดพี่กิ๊กอีกครั้งหนึ่งค่ะพักสักครู่ค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาเมาส์กับคนสวยสายธรรมกับพี่กิ๊กมายุรินทร์กันต่อละคนอะไรทั้งสวยทั้งใจบุญซะจริงๆ
ก๊อฟแก๊ปไปเห็นมาพี่กิ๊กเนี่ยก็ได้ไปช่วยบริจาคอะไรบ้างครับพี่กิ๊ก
ฟ้าทะลายโจรนะคะที่มีโอกาสได้ร่วมบริจาคไปชุด
ค่ะ
PPE นะคะแล้วก็บางทีก็มีซื้อผลไม้อย่างล่าสุดก็อินทผลัมส่งให้ทางทีมบุคลากรทางการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราได้รับทราบมาว่าท่านขาดอะไรสมมติว่าเรามีโอกาสก็ได้ร่วมบุญร่วมกุศลอย่างล่าสุดเราก็มีโอกาสได้ไปช่วยร่วมรับบริจาคนะคะแล้วก็เราเอาเงินเราด้วยแล้วก็ไปร่วมบริจาคเครื่องช่วยหายใจที่โรงพยาบาลสนามบุษราคัมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีตอนนี้พี่กิ๊กก็มีทำหน้ากากผ้า ABA ยับยั้งเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรียเชื้อรามอบให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ตอนนี้ทำผ้า ABA ค่ะ Anti Viral Allergy Free ถวายพระสงฆ์ด้วยค่ะก็คืออะไรที่เราทำได้เนาะเราก็เต็มกำลังความสามารถบางทีเราทำเราอาจจะไม่ได้บอกใครแต่พี่กิ๊กอยากจะเรียนว่าพี่มั่นใจว่าคนไทยหลายๆคนทำเนี่ยไม่ได้บอกใครหรอกแต่ว่าเรามีความสุขใจ
ทำได้ ใช่
แล้วสิ่งหนึ่งที่พี่กิ๊กชอบมากๆคือเวลาแบบเราอ่านโซเชียลหรือว่าเราดูข่าวในทีวีอะไรเงี้ยทุกข่าวที่มีคนทำความดีพี่กิ๊กก็อนุโมทนาบุญพี่กิ๊กก็รู้สึกว่าพี่กิ๊กปลื้มปิติถ้าข่าวไหนที่ไม่เป็นกุศลเราก็อุเบกขาไปอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้ไม่จิตตกจริงๆเนี่ยพี่กิ๊กอยากจะเรียนว่าในช่วงวิกฤตแบบนี้สิ่งหนึ่งคือน้ำจิตน้ำใจที่เรามอบให้แก่กันและกันอยากจะเป็นกำลังใจแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยทุกๆท่านด้วยนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยเราต้องรักษาใจต้องมีกำลังใจจิตเราแข็งแรงเนี่ยภูมิคุ้มกันร่างกายก็จะดีขึ้นตามไปด้วยก็จะทำให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ ค่ะ สาธุเลยค่ะพี่กิ๊กค่ะทุกคนค่ะสาธุพร้อมกันนะคะวันนี้ขอบคุณพี่กิ๊กมากค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ